มารอชมรถพิเศษช่วยอันตรายบางเค็มบางซื่อนะครับ หลังจากที่เดิมเป็นขบวน 3401 บางซื่อเพชรบุรีเตรียมไปช่วยยก รถจักรของขบวน 255 ที่ตกราง หลังจากออกเพชรบุรีไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้เสร็จภารกิจกลับมาแล้วครับ แต่ผมพูดว่าเป็นต้นทางบางเค็มเนื่องจาก การยกรถนั้นนะครับ สามารถสำเร็จได้ด้วย รถเครนของ เอกชนที่อยู่ในพื้นที่หน้างานนะครับ ก็เลยไม่ต้องให้ รถเครนของรฟท.ที่ไปทีหลังนะครับทำการยกต่อ จริงๆก็เนื่องจากหัวรถจักรมีน้ำหนักมากนะครับ แต่ทางที่ เลยต้องเอารถช่วยอันตรายจากบางซื่อไปเตรียมตัวไว้ก่อน แต่เนื่องจากมีเครนของงานก่อสร้างทางคู่ในพื้นที่นะครับ ก็เลยทดลองใช้แล้วปรากฏว่าสามารถยกสำเร็จได้ ก็เพื่อให้งานเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อเรื่องของความปลอดภัย ถือว่าภารกิจในส่วนของการยกรถ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเหลือส่วนของการ น่าจะต้องมีการเคลียร์ทางนิดนึง ก็คงจะเปิดทางได้ครับเพราะยังไม่มีประกาศงดรถแต่อย่างใด
มาเข้าเพชรบุรี
โอ้โห เที่ยงคืน
มีดีเซนวิ่งไปเพชรบุรีหรือมีดีเซนวิ่งกลับอีกดูนะ
ปวดละคืนนี้
แน่นอน
แต่40นี่มันขนถ่ายผู้โดยสารออกมาแล้วใช่ปะ
คนไทย
อ๋อ แล้ววิ่งรถเปล่าวิ่งจอดมาหรือว่าวิ่งผ่านเลย
ไม่แน่ใจ มาด้านเรือปิดกั้นเรียบร้อยครับพี่คืนห่วงรับห่วงผ่านได้เลยครับ